ยามราตรีอันมืดมิด กระแสลมเย็นพัดเข้าปะทะใบหน้าของผีกระหังพิเชษฐ์ที่พลาดท่าเสียทีโดนน้ำลายของผีกระหังอาจารย์ทิ้ง จิตสำนึกในความเป็นคนของพิเชษฐ์ค่อยๆเลือนหายไป แทนที่ด้วยสัญชาตญาณของผีกระหัง โดยที่ไม่สามารถควบคุมได้ ระหว่างที่พิเชษฐ์กำลังบินอยู่นั้น ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าสะอิดสะเอียนลอยขึ้นมาเตะจมูก มันเป็นกลิ่นที่ใครได้ดมก็ต้องอาเจียนกันทั้งนั้น แต่กับผีกระหังนั้น มันช่างหอมเย้ายวนเสียเหลือเกิน แล้วพิเชษฐ์ก็บินโฉบเข้าไปยังซากสัตว์นั้น แล้วก็ลงมือสวาปามเต็มที่ ในสายของวันถัดมาพิเชษฐ์ก็พบว่าตนนั้นนอนอยู่กลางป่าใกล้ๆกับซากสัตว์นั่นเอง จิตสำนึกของคนเริ่มกลับเข้ามาแต่ก็แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันสำรวจตัวเองก็พบว่าทุกอย่างเกือบจะเหมือนปกติ ยกเว้นมีหางสั้นๆที่ก้นแค่นั้น พิเชษฐ์ได้แต่เศร้าสลดและปลงในบุพกรรมของตนเองที่ต้องกลายสภาพมาเป็นผีกระหังนี้และตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในป่าอาศัยกินกบกินเขียดตามแหล่งน้ำไปตลอดชีวิต แต่เรื่องราวมันจะเรียบง่ายแบบนี้ได้เช่นไร ในเมื่อสัญชาตญาณดิบของผีกระหังในตัวของพิเชษฐ์มันค่อยๆฝังรากลึกลงไปในทุกอนู ค่ำคืนของหมู่บ้านอันสงบสุขในชนบท ที่ชาวบ้านต่างหลับนอนกันแต่หัววัน ยกเว้นบ้านของไอ้เจือน ที่กำลังชุลมุนวุ่นวายไม่หยุด
ไอ้เจือน เอ็งรีบไปเตรียมน้ำร้อนมาเร็ว เมียเอ็งจะคลอดแล้ว
เสียงเรียกอันรีบร้อนของยายอุ่น หมอตำแยตะโกนบอกกับไอ้เจือน แต่ก็ไม่ทันจะขาดคำ ก็พลันมีเสียงเด็กร้องออกมาจากในห้อง สักพักยายอุ่นก็เดินออกมาจากห้อง พร้อมกับถือหม้อมาให้หนึ่งใบ
เอาไอ้เจือน นี่ลกลูกของเอ็ง เอาไปฝังในป่าท้ายหมู่บ้านนะ ฟังให้ดีล่ะ เมื่อเด็กโตขึ้นมา มันจะได้ไม่ลืมลกลากของตนเอง เมื่อมีโอกาสจะได้กลับมาตอบแทนคุณบ้านเกิด
ไอ้เจือนรับหม้อจากมือหมอตำแย พร้อมกับหยิบจอบเดินไปยังป่าท้ายหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของมันนัก ในขณะที่ไอ้เจือนกำลังขุดหลุมอยู่ บรรยากาศรอบๆที่มืดมิดอยู่แล้ว กลับวังเวงยิ่งขึ้น ขนที่หลังของมันลุกสู้ขึ้นทันที พร้อมกับลมที่พัดต้นไม้ใบหญ้ารอบๆอย่างผิดธรรมชาติ ไอ้เจือนรีบหันไปมองด้านบนตามแรงลมที่พัดมากระทบ แต่ก็ต้องถึงกับสะดุ้งโหยง เพราะบนหัวของมันนั้น ก็คือผีกระหังพิเชษที่ตามกินลกเด็กมานั่นเอง ผีกระหังบินลงมาที่พื้น ไอ้เจือนทิ้งจอบและหม้อไว้ตรงข้างหลุม พร้อมกับสับตีนแตกป่าลาบไปอย่างไม่คิดชีวิต ส่วนผีกระหังก็ไม่ได้คิดที่จะไล่ตาม เพราะอาหารอันโอชาของมันนั้น อยู่ในหม้อตรงหน้านี้แล้ว ลุงสางยังไม่ทันไก่โหไอ้เจือนก็ไปยืนตะโกนเรียกอาจารย์ลอยอาจารย์ขมังเวทที่เชี่ยวชาญวิชาหุ่นพยนต์อันเข้มขลัง อาจารย์ลอยเดินงัวเงียออกมาจากบ้าน ทั้งๆที่ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตา
อะไรกันวะไอ้เจือน มาตะโกนเรียกข้าตั้งแต่ก่อนไก่โห นี่ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญเอ็งโดนดีแน่
โธ่อาจารย์ ถ้าไม่สำคัญฉันจะรีบมาทำไมเล่า เมื่อคืนนี้สิเมียฉันคลอดลูก ตอนกำลังจะเอาลกไปฝัง ก็ไปเจอกับผีกระหังเข้า ดีนะที่ฉันวิ่งเร็วเลยรอดมาได้
ฮะจริงหรือวะ เอ็งแน่ใจนะ ว่าไม่ได้ไปโดนตัวไหนมา
จริงยิ่งกว่าจริงซะอีกอาจารย์เอาข้าไปสาบานที่ไหนก็ได้
งั้นเอ็งกลับไปรอข้าที่บ้านก่อน เดี๋ยวสายๆข้าจะเข้าไปหาเอ็ง
ในสายของวันนั้นเองอาจารย์ลอยก็ได้ไปหาไอ้เจือนที่บ้าน แล้วก็ให้ไอ้เจือนนำทางแกไปยังจุดที่พบกับผีกระหังตนนั้น ตรงนี้แหละครับอาจารย์ ไอ้เจือนชี้จุดให้อาจารย์ลอยดู แล้วอาจารย์ลอยก็หยิบหม้อใบนั้นที่ใส่ลกขึ้นมาดูก่อนที่จะหลับตากำหนดจิตเข้าไปในหม้อเพื่อตรวจสอบว่าผีกระหังตนนั้นอาศัยอยู่ที่ไหน
มันอาศัยอยู่ในป่าไม่ไกลจากหมู่บ้านนัก เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะออกล่ามัน คืนปล่อยเอาไว้ มันได้ทำร้ายคนในหมู่บ้านเราแน่
แล้วค่ำคืนนี้ก็มาถึงอาจารย์ลอยเดินนำทางเข้าไปในป่าตามที่จิตของตนเองเห็น ส่วนในเจือนนั้นก็ถือคบไฟเดินตามอาจารย์ลอยเข้าไปติดๆ ใช้เวลาเดินทางไม่นานก็ถึงสถานที่ที่อาจารย์ลอยนิมิตเห็นแล้ว
ออกมาเถอะไอ้ผีกระหัง วันนี้กูอาจารย์ลอยจะมาปราบมึง
ผีกระหังพิเชษปรากฏร่างขึ้นกลางอากาศ ก่อนที่จะบินลงมายังพื้นดินอย่างช้าๆ แล้วก็ใช้สากฟาดลงไปที่ไอ้เจือนในทันที ไอ้เจือนที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็ถึงกับล้มกลิ้งลงไปไม่เป็นท่า แล้วผีกระหังก็พุ่งเข้ามาโจมตีอาจารย์ลอยด้วยความเร็ว อาจารย์ลอยที่ถึงแม้จะตั้งรับไว้อยู่แล้วแต่ก็ยังคงกระเด็นล้มลงด้วยแรงโจมตีของผีกระหัง ไอ้เจือนที่พอตั้งตัวได้แล้วก็ได้เอาคบไฟของมันฟาดไปที่หลังของผีกระหังเต็มแรงผีกระหังหันกลับมามองไอ้เจือนแบบไม่รู้สึกรู้สาอะไร พร้อมกับพุ่งเข้าไปหาไอ้เจือนกระแทกจนไอ้เจือนกระเด็นล้มลงไปนอนกับพื้น แล้วผีกระหังก็กระทืบไอ้เจือนที่นอนอยู่บนพื้นนั้น
สะอะนิโส
เสียงอาจารย์ลอยกล่าวท่องคาถา จากนั้นก็มีชายร่างดำสูงใหญ่บึกบึนแต่งตัวราวกับนักรบโบราณถือดาบสองมือยืนในท่าเตรียมต่อสู้ปรากฏขึ้นด้านหน้าของอาจารย์ลอย นักรบโบราณนั้นก็คือหุ่นพยนต์ที่อาจารย์ลอยได้สร้างเอาไว้นั่นเอง แล้วเจ้าหุ่นพยนต์นั้นก็ยกดาบสองมือขึ้นกระหน่ำเข้าฟันไปที่ผีกระหังในทันทีผีกระหังพิเชษที่ไม่คิดว่าจะมีหุ่นพยนต์ตัวนี้ปรากฏขึ้นถึงกับไปไม่เป็นพร้อมกับโดนหุ่นพยนต์นั้นฟันเข้าหลายแผลจากปกติที่ร่างของผีกระหังจะอยู่ยงคงกระพัน แต่พอปะทะกับหุ่นพยนต์ของอาจารย์ลอยแล้วความคงกระพันชาตรีต่างๆล้วนเลือนหายไปหุ่นพยนต์นักรบดำของอาจารย์ลอยกวัดแกว่งดาบพุ่งเข้าใส่ผีกระหังอย่างไม่เกรงกลัว แต่ผีกระหังก็เอาสากยักษ์ของมันฟาดโต้กลับมาเหมือนกัน เมื่อหุ่นพยนต์นักรบดำเห็นดังนั้นจึงตีลังกาถอยหลังหลบแล้วก็ฟันออกไป รอยดาบกรีดเป็นแผลยาวลึกเลือดสีเขียวสดไหลออกมาแต่แล้วแผลเหล่านั้นกลับสมานตัวกันอย่างรวดเร็ว อาจารย์ลอยกับไอ้เจือนที่เห็นก็ถึงกับตะลึงกันไป อาจารย์ระวัง มันพุ่งไปหาอาจารย์แล้ว ผีกระหังเงื้อสากขึ้นมาเตรียมฟาดใส่อาจารย์ลอยแต่หุ่นพยนต์นักรบดำที่เข้ามาขวางทางก็ได้เอาดาบกันเอาไว้พร้อมกับเอาดาบอีกมือหนึ่งแทงสวนเข้าไปที่หัวใจของผีกระหัง ผีกระหังพิเชษสิ้นท่าล้มลงไปนอนกับพื้น เลือดสีเขียวไหลนองแต่ในเฮือกสุดท้ายของชีวิตอำนาจครอบงำของผีกระหังก็ได้เสื่อมลงดวงวิญญาณของพิเชษก็ค่อยๆชัดขึ้น พิเชษรู้ตัวดีว่าตนเองไม่รอดแล้ว แต่ก็ยังแข็งใจฝืนดันตัวเองลุกขึ้นมานั่งพร้อมกับพนมมือขึ้น เมื่อหุ่นพยนต์นักรบดำเห็นดังนั้น จึงรีบวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะตัดคอพิเชษ
หยุดก่อน เจ้าพยนต์ดำ กลับมานี่
หุ่นพยนต์นักรบดำหยุดมือในทันที แล้วร่างของหุ่นพยนต์ก็ค่อยๆหายไป พุทโธ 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 พิเชษได้ท่องพุทโธออกมาเป็นคำสุดท้ายแทนการสั่งเสียก่อนที่ลมหายใจจะดับลงบุพกรรมของพิเชษก็ได้จบลงในชาตินี้และจิตสุดท้ายของเขา ก็มีนิพพานเป็นที่ตั้ง